สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนจ้า เอฟซีใหม่ เอฟซีเก่าค่ะ ทางต่างประเทศ สปป.ลาว เมืองไทยเฮาสุผู้สุคนเด้อจ้า มื้อนี้ยายต่อมพามาไฮ่จ้าพี่น้อง สบายดีสุผู้สุคนเด้อจ้า มาใส่ปุ๋ยอ้อยจ้าพี่น้อง ปุ๋ยมีอยู่ครึ่งถุงเท่าใดบุ มาใส่ให้หมด ปุ๋ยมันถืกฝน เสียดายที่ละลายเป็นน้ำหมด วูนพ่อใหญ่ไปก่อนแล้ว เพิ่นบ่ทันได้มาฉีดหญ้าอยู่ ให้เพิ่นมาฉีดหญ้าฆ่าอ้อย โอ้ <laughs> เว้าผิด <laughs> ฆ่าหญ้าให้อ้อย <laughs> เพิ่นบ่ทันได้มาอยู่จ้า หญ้ากำลังขึ้น ซุมนี้ปลูกใหม่ค่ะพี่น้อง โละปลูกใหม่ ให้เบิ่งธรรมชาติ ไฮ่นาบ้านเฮา เดี๋ยวนี้นาเป็นป่าอ้อยหมดแล้ว ไปหาพ่อใหญ่พุ้นละจ้ะ เพิ่นสิพาใส่ปุ๋ย แล้วก็สิมาดึงเคลียร์มันเหลี่ยมอยู่พุ้น ส่วนพุ้นพี่น้อง ล่องห้วยฟังพุ้น อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งไฮ่อ้อย บ้านๆ เฮา ชาวไฮ่ชาวนาจ้ะพี่น้อง ธรรมชาติ เป็นไดสดชื่นบ่จ้า เห็นป่าเขียวๆ พี่น้อง ฝากกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งติดตามยายต่อมชุมแพแซ่บบ้านๆ นี่เด้อจ้า เพื่อสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่จ้าพี่น้อง เพื่อยายต่อมมีคลิปดีๆ มาฝากอะ ให้พี่น้องเบิ่งจ้า นี่กำลังเทปุ๋ย ใส่ของนี่ติ
ใส่ของเหวของไถใหม่ ใส่พร้อมแล้ว ปลูกใหม่ ใส่พร้อมปลูก
โอ้
เนี่ยเรา
ใส่แปลงนี่ว่าซั่นพี่น้อง เดี๋ยว คลิปนี้ก็ยายต่อมก็ขอฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้า อัปเดต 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 เว้าผิดๆ ถูกๆ พี่น้อง ขอโทษขออภัยเด้อจ้า
ให้ถ่ายแล้ว
ไปใส่ของนี่ติ
เออ ของนี่
เอาละจ้าพี่น้อง ใส่ปุ๋ยกันเด้อจ้า
นี่ปุ๋ยนี่
มันใส่ปุ๋ยให้อ้อย ใส่อ้อย ใส่ปุ๋ยอ้อย นี่ละติ อุ้ย ใส่ถุงมือก่อนพี่น้อง ปุ๋ยเปียก หญ้ากำลังขึ้น ฝากกดไลค์กดติดตามยายต่อมชุมแพแซ่บบ้านๆ เนี่ยจ้า พี่น้อง ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า ที่เข้ามาติดตามเข้ามาชมให้กำลังใจพี่น้อง ขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยเด้อจ้า หวัดดีจ้า ยายต่อมที่ใส่ปุ๋ยก่อนค่ะพี่น้อง ขออนุญาตเนาะจ้า ถ่ายโดนหลายเดี๋ยวพี่น้องสิเบื่อจ้า สวัสดีจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวยายต่อมก็สิไปเยี่ยมเพื่อนๆ คือกันละจ้า เอฟซีใหม่ เอฟซีเก่าเนาะค่ะเนาะ ขอให้สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยกันเด้อค่ะ สวัสดีจ้า